สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้นะครับผมมีร่าง9ดาว max เนี่ยอยู่ทั้งหมด8ตัว วันนี้จะไปกำเนิดตัวที่9กันครับผมเข้าไปที่ทีมนะครับ จากนั้นเลือกร่าง9ดาว ร่าง9ดาวตัวนี้ครับ ชืบขึ้นไปบนหน้าจอลูก ออกมา ชื่อของเขาคือ Sallyนักรบผู้กล้าหาญ ก็ตอนนี้เลเวล175นะครับบวก3อยู่ วันนี้ จะเอาร่างเล็กๆของเขาขึ้น9ดาวไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอามายัดรวมกันนะครับแล้วก็ดันให้มัน max ไปเลยนะครับผม บนหน้าจอก็จะได้เรียงรายสวยงามนะ9ดาว max 9ตัวครับผมเห็นแน่นอนวันนี้เข้าไปหาตัวเล็กๆของเขาก่อน จริงๆแล้วตอนที่กิจกรรมเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วอ่ะเขาแจกนะตัวเนี้ยเขาแจกฟรีนะครับทั้งเซิร์ฟเลย แต่ว่าจะปั้นให้มันได้ร่าง9ดาวก็ประมาณ1ร่างถึง2ร่างนอกนั้นเราจะใช้กบดำนะครับผม ใช้กบดำมาปั้นเลยครับ นี่ครับเขาแจกตัวแบบนี้ ผมจะเพิ่มระดับครับ กบดำ โอเค1 2 3 4 5โยนเข้าไปครับถ้ากบดำเราเหลือๆเยอะๆไม่ได้ใช้อะไรก็ โยนขึ้นไปเลยครับ หาตัวที่แบบว่า อยากให้มันเป็น9ดาวแม็กกันนะ <laughs> จัดเลย กบดำเราเหลือเยอะนะครับกบดำผมมีเป็น100ตัว จัดสักหน่อย บวก10แล้วบวกไปเรื่อยๆนะครับผม จัดไปเรื่อยๆเซตนี้จะบวก15โอเคเซตต่อไป max ครับ อันต้า max นี่ไง มาเลยลูก สุดยอด ดันเวลแป๊บหนึ่ง หากบเขียวครับ กบ EXP ดันเวลขึ้นไป กบเขียวเกลี้ยงคังครับ กบกาวเขียวก็ไม่มีกินแค่นี้ไปก่อน ต่อไปเราจะไปจับตัวจุติเอ้ยไม่ใช่สิเราจะยัดด้วยตัวจุตินะครับ ตัวจุติเนี่ยผมก็เก็บมาเยอะอยู่พอสมควร มา เล็งจุติเลยจุติครับผม เรียงครับ เดี๋ยวโซนไหนโซนไหน นี่มังกรนะครับ โยนขึ้นไปโยนขึ้นไป โยนขึ้นไป โยนขึ้นไป โยนขึ้นไปเกือบแม็กแล้วครับแต่ละตัวเนี่ยผมทำบวก2บวก2บวก2ไว้นะครับ มันจะพุ่งเร็ว EXP จะพุ่งเร็วนะครับ โยนเข้าไปเลยลูก เอาละเอาละเอาแม็กแล้วฮะแม็กแล้วแม็กแล้ว จากนั้นนะครับผมจะอัพเป็นร่าง9ดาวนะ อัพเกรด จัดไป คือร่าง9ดาวแล้ว จากตัวเล็กๆน้อยๆนะ Sallyนักรบนะครับ ขึ้นร่าง9ดาวนี่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Sallyนักรบผู้กล้าหาญนะครับผม บึบแน่ ได้ความสามารถอะไรเนี่ยกบ กบกบกบ อันเก่าก็กบนะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู อันนี้หัวใจเยือกไม่ใช่กบครับ ไม่ใช่หัวใจ เฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายอันนี้ดีที่สุดแล้วครับเฮือกสุดท้าย หัวใจเหมือนกัน ชืบ ไอเราก็คิดว่าหัวใจเยือกแต่ความจริงมันเท่กว่านั้นนะครับเฮือกสุดท้ายนะฮะ ตัวนี้บวก3ผมจะยัด ตัวที่เราเพิ่งปั้นมาเมื่อกี้นะครับ9ดาว นี่นะ สดๆร้อนๆโยนเข้าไป จะกลายเป็นแม็ก ทันที เอาละ เดี๋ยวจะ เปลี่ยนร่างให้ดูนะครับผม เราก็โยนกบเอ้ยไม่ใช่ โยนไอ้นี่ลงไปเลย จุตินะครับ มา มังกรแดงเราอยู่ไหนละ นี่มังกร ซอลคุณซอลนะครับ โยนคุณซอลลงไป บวก2บวก2เตรียมไว้แล้วฮะบวก2รัวๆเลยครับผม ตัวบวก2ตัวบวก2แม็กแน่นอน ผีร้อยด้วยนะครับผีร้อยผีร้อย หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน เกมดี เกมดีเกมดี มาแล้วมาแล้วไปครับคนเล่นเยอะนะครับเกมเราดังแล้ว โยนขึ้นไป โยนโยนโยนไป เดี๋ยวก็ max ครับเดี๋ยวก็ max ชึบ ชึบ ยัดจน max แล้วนะครับผมนะตอนนี้เป็นร่าง9ดาว max P100 นะครับ สุดตึงเอาละออกไปดูหน้าจอนะครับผม ดูบนหน้าจอเลย มาดิลูกมาโอเคครับ และนี่คือแสงมืดนะครับ9ดาว max และนี่ก็คือ9ดาว max อีก4ตัวฝั่ง B นะครับ เป็นรวมกันเป็น9ตัวครับผม9ดาว max 9ตัวฮะ Sallyนักรบของเรา นักรบผู้กล้าหาญซะด้วย ทำ9ดาว max แล้วก็ต้องเข้าไปรับ ruby ครับเข้าไปที่สมุดสะสมนะครับ กดรับอเลย เร็วดี รับทั้งหมดครับผม ได้ ruby มาสัก 5B ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกบดำที่เหลือก่อนนะว่าทำไมผมเอากบดำมายัดตัวนี้ ตัวนี้ตัวสแปมเยอะไง กบดำกบดำกบดำ เมื่อกี้ยัดไป20ตัวครับ ตอนนี้เหลือ84ครับผม กบดำเป็นร้อยก็เล่นๆไปเลย กบดำเยอะจริงกบดำเยอะจริงนะครับก็เลยเรามาละลายเล่นนะครับผม ตัวแจกฟรีนะครับก็จะมีโค้ดเนมเลส ตัวนี้แจกฟรี จับได้ที่ stage หลัก ตัวนี้เขาแจกฟรีเมื่อปีก่อนนะครับซากุระมิกุก็ทำ9ดาว max มาแล้ว และตัวล่าสุดที่เพิ่งทำ9ดาว max เมื่อกี้ครับเฟลลี่นักรบผู้กล้าหาญครับผม เดี๋ยวมารีวิวกันสักนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นสายว่องไวนะครับธาตุไม้ เกียร์ที่ผมใส่ให้ก็ basic เลยนะครับคาถาคริสต์มาสรองเท้าและกระดิ่งครับผม damage 3.8 ล้าน เลือด29 ล้าน skill ที่1ครับ ไม่พบสิ่งผิดปกติ อันนี้ก็จะเป็น skill buff นะครับให้แก่พรรคพวกนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี 200% เพิ่มอัตราความแม่นยำ 20% เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 20% โอเค skill ที่2ครับ พร้อมจู่โจมอันนี้ก็จะเป็น skill โจมตีหรือว่า skill damage นะครับสาด damage ไปเลย 2,800% ครับผม ทำให้ศัตรูหยุดชะงักด้วยโอ้โห stun 3 วินะครับผม แล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรู 50% ก็เฟี้ยวอยู่ เอาไปตี กิว เลดได้ไหมเนี่ย ลดต้านอะไรเงี้ยว้า ต้องลองเดี๋ยวไปลองกัน ทีนี้นะครับ รีวิวกันสักนิดนึงเนี่ย อ่านความสามารถก่อนหรืออ่านความสามารถในตาอันนี้ก็จะเป็นแบบ มันจะเก่งนะใน stage จุตินะครับผม เล่น stage จุติได้เลย อันนี้ก็เป็นร่างโคลนนะครับ กดออกมาตัวหนึ่งมันมีโอกาสออกมา2ตัวนะครับ และความสามารถเฮือกสุดท้ายอันนี้เป็นความสามารถที่ดีที่สุดเลยครับผม ของเจ้านักรบนะครับ Sallyนักรบนะครับผม ไป stat หลัก รีวิวสักนิดนึงดีกว่า9ดาว max ขนาดนี้แล้ว9ดาว max 9ตัวไปเลย เอาสัก398เขาชอบรีวิวกัน398นะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ อ๋อผมใส่ไว้ในทีม P100 แล้วนี่หว่าอ่ะ ทีม5ของผมนี่คือทีม P100 นะครับทีม P100 กดเข้าไป แร่ในเกมนะครับ288นะครับผม ออกมาลูก Sallyนักรบผู้กล้าหาญ buff ก็เลย buff ขึ้นหมวกนะครับอูแล้วก็ดีดตัวเองออกไปนะครับผม อูขึ้นเงาเขาเรียกเงาเหรอ เงาหรือดาบวะ <laughs> ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมเข้าไปลูก ยอดเลยครับ ดีดโอ้มันเรียกเงาแล้วกันนะโอ้โห ขึ้นเงาแล้วดีดตัวเองพุ่งออกไปโจมตีเลยนะครับ แล้วก็แทงครับ จับหอกจับเงาแทงเลยครับผม สุดเท่สุดเท่นักรบนะครับผม เรียกง่ายๆว่ามีดยาวง่ายๆ <laughs> โอ้ด่านนี้มันชิวเกินว่ะ เอาขึ้นไปดิ443อันนี้จะตึงๆนิดนึงนะครับ443จะตึงนิดนึง ลองดูลูก ออกมาอู้ออกมา2ตัวเลยนะกดแรกไปครั้งเดียวเอง บัฟหมวกนะครับ บัฟหมวกนักรบนะครับ กดนักรบออกมารัวๆนะครับ เอาละ ยังไงก่อนยังไงก่อน อุ้ยแรงเกินอุ้ยฝั่งศัตรูมันติดม่วงๆบนหัวด้วยนะอันนี้คือลดต้านศัตรูนะครับ ลดต้านศัตรูเต็มเลยเต็มม่วงๆศัตรูเมื่อกี้ พัดไปก่อนพัดไปก่อน damage มัน ไม่รุนแรงพอที่จะชนะ444นะครับ ต้องอาศัยนี่น้องเลมออกมาช่วย น้องเลมออกมาช่วยปะล่ะ อ้าวน้องเลมปิวแล้วครับโอ้เนี่ยม่วงๆเต็มหัวฝั่งศัตรูเลยครับลดต้านนะครับผมว่าตีเลทดีแน่นอน ตีเลทดี คิดว่างั้นนะ ก็น่าจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่อ่ะ เนี่ยลดต้านไปเลยครับ 50% ครับผม โอ้พอมันออกมาหลายตัวมันก็เก่งอยู่นะ ไอ้บอสมืดแอบออกมาช่วยว่ะ โอ้ย เอาละไปครับบอสมืดแย่งซีนแล้วครับผม <laughs> จะเอ็นแล้วจะเอ็นแล้วจิ้มเงาจิ้มมีดไปลูก จึ๊บจึ๊บ นิดเดียวนิดเดียว คุณกินก็มาช่วยละ นี่ผมกดแค่ตัวเดียวเลยนะครับ โอ้มันออก2ตัวดีว่ะ เอาเลยลูกเอ็นได้แล้ว นี่แล้วก็แล้วแต่เพื่อนจะมาช่วยแล้วล่ะ โอเคครับชนะแล้ว ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะตัวแจกฟรีเอาไปเล่นทีม P100 ได้ แจ๋วๆเลยเสริมทัพนะครับเสริมทัพทีม P100 ก็ดีนะครับสำหรับใครที่ทันนะแล้วกบเหลือก็ปั้นมาเล่นได้นะครับปั้นมาเล่นแบบพี่อาร์ตได้ มันคือ9ดาว max นะ9ดาว max ตัวที่9ของ ID หลักเลยนะครับผม โอ้โหสุดตึงสุดตึง ใน PVP อาจจะไม่เก่ง PVP อ่ะตัวนี้อาจจะไม่เก่งแต่เราปั้นไว้เพื่อความเท่ เพื่อความเท่ เท่ดีเท่ดี ไปลองตีเลทกันดีกว่าเมื่อกี้เห็นมันม่วงๆใช่ไหม ม่วงม่วงม่วง เลท ยังไงยังไง แต่เดี๋ยว ทีมเลทปรับไปทีม หนึ่งนี่ ปรับไปทีมหนึ่งนะครับไลท์บัตเตส ตอนนี้ไลท์บัตเตสอยู่เอาพวกตีอยู่อะ ออกมาอีกบ้านหนึ่ง เข้าบ้านเก่านี่ครับ ตีฝั่งนี้ ไม่ได้ใส่บัตเตสลงไปนะครับแต่ว่าจะใส่ เจ้า Sally นักรบลงไปนะครับนี่นักรบผู้กล้าหาญนะครับม่วงๆจะขึ้นหัวบอสเปล่า ถ้าม่วงๆขึ้นหัวบอสก็ แจ๋วอยู่นะ แต่ม่วงๆจะติดไหมเดี๋ยวลองดูก่อน โอ้ยเอ้ย เราอยากเห็นม่วงๆขึ้นหัวบอสนะครับผม มันจะไม่ ติดใช่หรอ หรือเราไม่ได้ใส่โดนแน่นอนว่าเราใส่เกียร์ธรรมดานะครับผมคาถาคิดมันรองเท้ากระดิ่ง ไม่ขึ้นครับไม่ติดหัวบอสเลย แต่มันติดหัวศัตรูอยู่นะตอนไปตะลุยด่านนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลดต้านศัตรูนะครับ ไปลูก นี่บอสเลเวล L99 นะครับเลเวล99แล้วนะครับผม ขึ้นไหมขึ้นไหม สองหัวบอสอย่างเดียว ไม่ติดว่ะ ติดไหมเนี่ย ลดต้านลดต้าน มันติดยากครับถ้าเป็นบัตเตสติดไปนานแล้วเนี่ย เปลี่ยนดีกว่า ไม่ติดเลยว่ะ อีกดาบอีกสักดาบอีกสักดาบบอสมันจะหลับแล้วครับ ต่อเนื่องเลย บอสมันจะหลับแล้ว จริงๆถ้าเกิดว่าเราเอา damage ไม้ลงมามันจะแรงกว่านี้นะครับอันนี้ผมแค่เอามาทดสอบไอ้เจ้า Sallyนักรบนะครับ ว่ามันจะติดหัวบอส raid หรือเปล่าเฉยๆนะ ทดสอบ ไม่เห็นเลย เห็นแต่ใน ธรรมดานะ ตาถัดไปเดี๋ยวผมจะเอาบัตเตสมาตีให้ดู เอาละ ทีม raid เปลี่ยนเป็น จาก9ดาว max 9ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็นทีม raid ทีมจัดไว้ทีม4ผมจัดไว้ทีม4ครับ กดตกลง มีบัตเตสอยู่ เอาละ ดูบัตเตสกันนะครับ นี่ครับบัตเตสอยู่ตัวหน้าสุดเลยนะครับผม ดูสังเกตม่วงๆบนหัวบอสนะ จะติดไหม ลดหลบลดต้าน ติดไหมลูก จะไม่ติดเลยละวะ เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว โอ้ดับหลับหลับเลยครับ โอ้ บัตเตสติดดีกว่า โนหนึ่งจริงๆครับสำหรับบัตเตสนะครับ เห็นม่วงๆปุ๊บ ปุ๊บดาบเดียวหลับครับผม บัตเตสโคตรเก่ง แน่นอนจริงๆสำหรับบัตเตสนะครับ เข้าไปที่ทีม เดี๋ยวพาไปดู อ่าน skill เจ้านักรบ อีกนิดนึงแล้วก็ไปดู skill บัตเตสกัน ดู skill นักรบนะครับนี่นะ ลดการต้านทักษะศัตรู 50% นี่นะ ต่อไปไปดูบัตเตสครับทีม raid นี่นะบัตเตสของเรา ไหน นี่ skill ที่1ครับเงาแมว ลดอัตราการหลบทักษะศัตรู 30% ลดอัตราการต้านทักษะศัตรู 30% ลดหลบกับลดต้าน คู่กันเลยลด2อย่างไปเลยนะครับผม ทำไมบัตเต้มันติดดีกว่าวะ แต่ติดมาก็ หลับเลยอะ แจ๋วอยู่ครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้อง Sallyนักรบผู้กล้าหาญนะครับเพื่อนๆคนไหนมีกบเหลือก็ปั้นขึ้นไปเลยนะเท่ดีเฟี้ยวดีนะครับผมและนี่คือ9ดาว max ตัวที่9ของผมนะครับ ไอดีรัก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย